ในเมืองไทยยังมีหลายสถานที่ซ่อนเรื่องราวไว้มากกว่าที่เราเคยรู้ และวันนี้เราจะพาคุณไปดูเรื่องจริงที่เกิดขึ้นณสถานที่แห่งหนึ่งในประเทศไทย ถ้ำเล็กๆ ถ้ำหนึ่งริมแม่น้ำแควน้อยในกาญจนบุรี อาจดูสวยและสงบในวันนี้ แต่ในอดีตที่นี่คือถ้ำกระแซ จุดโค้งอันตรายที่สุดบนเส้นทางรถไฟสายมรณะ ที่สร้างขึ้นโดยเชลยศึกนับแสนคนภายใต้คำสั่งของกองทัพญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง พวกเขาต้องปีนหน้าผา ใช้ค้อนทุบ หินงัด และแรงกายล้วนๆ เพื่อขุดเจาะภูเขาให้เป็นทางรถไฟ ทำงานทั้งวันทั้งคืน 24 ชั่วโมง ท่ามกลางความอดอยาก โรคภัย และการทรมาน บางคนหมดแรงและล้มลงตรงนั้น บางคนกระโดดลงแม่น้ำเพื่อจบชีวิตของตัวเอง มีคนตายที่นี่มากพอจะเรียกได้ว่า เส้นทางรถไฟสายนี้ถูกสร้างด้วยเลือด น้ำตาและศพ แต่สิ่งที่น่าสะเทือนใจกว่าคือ หลายคนที่รอดกลับไม่รอดทางใจเลยตลอดชีวิต เพราะบางบาดแผลมันไม่ได้อยู่บนร่างกาย แต่มันฝังอยู่ในความทรงจำ และบางสถานที่ก็ยังคงจดจำความรู้สึกเหล่านั้นไว้จนถึงวันนี้ ถ้าคุณเชื่อว่าบางสถานที่ยังคงจดจำเรื่องราวได้แม้เวลาผ่านไป ฝากกดติดตามไว้แล้วพบกันตอนหน้า